สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันทุกเช้านะคะ กับปูเป้พักนันในช่วงประเด็นสังคม คุณผู้ชมคะวันนี้ถ้าพูดถึงคำว่าขยะนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะนึกถึงสิ่งของที่เราไม่ใช้แล้ว สิ่งของไม่มีค่าไม่มีราคา ไม่มีใครอยากได้แล้วก็อยากจะทิ้งออกไปให้มันไกล ๆ ตัว แต่ถ้าบอกว่านี่ละค่ะ ครั้งหนึ่งอันนี้นะคะเคยเป็นขยะที่ไม่มีค่าไม่มีราคา แต่ว่าวันนี้นะคะได้รับการออกแบบแล้วก็แปลงโฉมสมัย จนกลายเป็นของแต่งบ้านที่มีค่ามีราคา สามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกเลย น่าสนใจใช่ไหมคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้ด้วยกันค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับนักออกแบบและเจ้าของแบรนด์นะคะ ผู้ที่แปลงโฉมขยะพลาสติกให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้และก็น่าสนใจมากๆ เช้านี้ร่วมพูดคุยกับคุณใจธีรชัยสุภเมธีกุลวัฒน์สวัสดีค่ะคุณใจ
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหก่อนอื่นต้องบอกว่าเข้ามาในนี้แล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะเอออะไรเป็นแรงบันดาลใจคะที่ทำให้เราเนี่ยนำขยะพลาสติกต่างๆ
<laughs>
มาแปลงโฉมเป็นของแต่งบ้านที่น่าสนใจแบบนี้คะ
เบื้องต้นเนี่ยเราก็เป็นนักออกแบบที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็คือทำสินค้าสร้างสรรค์เนาะ
อืม
ทีเนี้ยพอเราทำไปนานๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรามีส่วนร่วมในการทำร้ายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า เพราะว่าสินค้าของเรามันก็เป็นพลาสติกแล้วก็
ค่ะ
เราก็มุ่งเน้นให้คนแบบซื้อซื้อซื้ออะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าเขาได้ใช้ประโยชน์หรือยังไงหรือเปล่า มันก็เลยเป็นที่มาของของความคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเราควรที่จะทำอะไรสักอย่างที่ ที่มันเป็นการแก้ไขปัญหาอยู่ในส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหามากกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างปัญหานะ
ค่ะ ทีนี้พลาสติกมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะพลาสติกที่เรานำมาใช้ในการรีไซเคิลหรือว่าแปลงโฉมเนี่ยเราเอาพลาสติกรูปแบบไหนยังไงมาใช้อะคะ
อืม ครับพลาสติกมีหลายรูปแบบแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ต้องออกแบบก่อนแล้วเราค่อยไปเลือกชนิดพลาสติกมาทำงานใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แต่ตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องมาดูว่าขยะพลาสติกแบบไหนที่มันมีเยอะ
เออเรามีวัตถุดิบอะไร
อ่าอย่างพวกพลาสติกที่เป็น single use
ค่ะ
ที่เป็นแบบบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ย ก็เยอะมากเลย
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันเลยต้องต้องต้องโฟกัสว่าเฮ้ย ตัวนี้แหละที่จะต้องเอามา
อืม
ทำงาน หรือแม้กระทั่งพวกแหอวนทะเลที่ว่าเราก็ได้ยินเรื่องไมโครพลาสติกหรือว่าพลาสติกที่มันไปทำลายสิ่งแวดล้อมในทะเลเนาะก็แหอวนมันอยู่ใกล้อยู่ในน้ำเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ของพวกนี้แหละที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยเราก็ โฟกัสเรื่องนี้ก่อนเอาพวกนี้มาทำงาน
ก็คือเอาของที่เห็นชัดๆเลยว่ามันก่อก่อโทษเอามาใช้ก่อนเลยแล้วก็มีเยอะอีกด้วยนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ขั้นตอนในการแปลงจากขยะพลาสติกให้มาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ
ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องพิจารณาก่อนว่า เรามีศักยภาพที่จะทำได้ไหม
อืม
โดยการทดลองเอาของที่เป็นขยะเหล่านี้เนี่ย มาขึ้นรูปดู แต่ว่าขยะมันใส่เครื่องจักรไม่ได้
อ่า
เราเลยจะต้องมีกรรมวิธีในการคัดแยกประเภทก่อน
ค่ะ เอาเริ่มจากการคัดแยกก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องมีความสะอาด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเวลามันปนเปื้อนเนี่ยการขึ้นรูปมันก็จะไม่ดีแล้วมันทำให้เครื่องจักรเสียด้วย
ค่ะ
แล้วพอคัดแยกเสร็จทำความสะอาดเสร็จเราก็ไปบดให้มันเป็นชิ้นเล็ก
อืม
เพื่อที่จะได้เติมเข้าไปในเครื่องจักรได้นะครับพอเข้าไปในเครื่องจักรปั๊บเราก็ลองฉีดชิ้นงานออกมาดูถ้าเกิดว่ามันขึ้นรูปได้ เราก็จะเอาของที่ขึ้นรูปได้เนี่ยมาดูคุณสมบัติว่า
อื ม
มีความเป็นไปได้ในการไปออกแบบสิ่งอื่นๆอีกไหม
อ๋อ
ถ้าได้ปั๊บเนี่ยเราก็มาดูว่าเอออะไรที่มันได้อ่าเราก็เลยเริ่มไอเดียจากตรงนั้นแล้วก็เอา
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
story เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวขยะนั้นที่มันเอ่อไปเกี่ยวข้องสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสังคมเนี่ย
ค่ะ
เอามาร่วม คิดเป็นวัตถุดิบในการออกแบบสิ่งนั้นนะฮะ
นี่แหละคุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยากจะถามคุณใจเลยเพราะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เดินเข้ามานะมีหลายชิ้นเลยที่แบบว่ามันสะท้อนให้เราเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรามีอะไรบ้างคะคุณใจ
ครับ คือถ้าเราพูดคร่าวๆก่อนเนี่ย ถ้า Product ที่มันไม่ได้เล่าเรื่องอะไรมันใช้งานเฉยๆมันก็จะดีในระดับที่ว่าเราเอาขยะมาทำเนาะแล้วก็ใช้งานได้แต่ถ้ามันเล่าเรื่องเนี่ยมันอาจจะไป
อืม ใช้งาน อืม
inspire ให้ผู้คนที่ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
เขาหันมาร่วมทำอะไรดีๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะมี
ค่ะ
Product หลายตัวเลยที่พูดถึงเรื่องของเอ่อชีวิตในทะเลแบบนี้อย่างอย่าง อาจจะยกตัวอย่างบางตัวก่อนละกันอย่างเช่นวาฬที่เราเอ่อเอาไว้เก็บ ถุงพลาสติกเนี่ย
ค่ะ
ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็น เป็นได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ว่าเราได้ยินข่าวเรื่องวาฬเกยตื้น
ค่ะ
ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะมีการผ่าออกมาว่า
อืม ค่ะ
เออชันสูตรว่าวาฬนี้เขาตายเพราะอะไร
เพราะอะไรเนาะ
ก็มีถุงพลาสติกใบใหญ่
โอ้
มีอะไรที่เขาแบบกินเข้าไปอ่ะอยู่ในนั้นน่ะเป็นพลาสติกซะเยอะเลย
อืม ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราเอาเรื่องราวนี้มาทำ
ค่ะ
Product โดยการทำเป็นวาฬที่เอาถุงพลาสติกเนี่ย
อ่า
มาทำขึ้นรูปด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไว้เก็บถุงพลาสติกเพื่อที่จะให้คนเนี่ย
อา
reuse
อืม
คือถุงที่เราได้จากจากการช้อปปิ้ง
ค่ะก็เอาไปยัดยัดใส่พุงเขาไว้
อาจจะ ใช่จริงๆเราก็ไม่อยากให้รับแต่บางทีเนี่ย เราสั่งอาหาร Delivery มาเขาก็ใส่มาไม่งั้นเขาจะใส่อะไรมามันเลี่ยงไม่ได้อะ
ค่ะ อืม
แต่เลี่ยงไม่ได้เราก็เลยต้อง reuse ซะ อาจจะเก็บไว้เป็นถุงขยะหรือว่าอาจจะเอาไว้ใส่ของใช้มันซ้ำๆนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาแล้วนอกจากนี้เมื่อสักครู่นี้เดินมายังเห็นมีเต่าตัวเล็กๆด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เอาไว้ติดเป็น
ครับ
magnet ด้วยอันนี้มีที่มาที่ไปหรือว่ามี
ใช่
story ยังไงคะ
ก็ในเรื่องเต่าเนี่ยจะมี issue หลากหลายที่เราได้ได้ยินข่าวอย่างเช่น เขากินถุงพลาสติกเพราะเขาคิดว่าเป็นแมงกะพรุนเป็นอาหารหรือเขาถูกแหอวนพันธนาการ
ค่ะ อืม
ทั้งทั้งที่ เราเราจะจับปลาเราไม่ได้จับเต่าแต่ว่า
ค่ะๆ ค่ะมันติดมานะอืม
โอเคมันติดมา มันก็เดือดร้อนหรืออาจจะเป็นแหอวนที่เป็นซากที่แบบไม่ได้ใช้แล้วมันหลุดลอดลงไปในทะเลก็ไปพันเต่าพันปะการังหรือพวกขวดน้ำอะไรที่เรากินกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ทั้งวัสดุทั้งสามอย่างเนี้ยก็ ถูกนำมาทำเป็นดีไซน์รูปเต่าเพื่อใช้งานในลักษณะต่างๆก็จะมีทั้งแม็กตัว
อืม อืม
magnet ที่เอาไว้ติดคลิป
ค่ะ
หรือจะเป็นจานรองแก้วที่เราใช้ดื่มน้ำทุกวัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยเวลาเราเห็นสิ่งของรูปเต่าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเรารู้ว่าทำจากวัสดุอะไรเนี่ย มันเหมือนเตือนให้เราอะ
เป็นการย้ำเตือนนะ
จำได้คือเรารู้อยู่แล้วแหละแต่เราอาจจะลืมไปในการบริโภค
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็จะจำได้ทุกวันว่าจะดื่มน้ำปั๊บเอ๊ะมีจานเต่าเราก็จะเอ๊ะเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันละน้ำทะเล
อืม อืม อืม
ไมโครพลาสติกมีในน้ำไหมเนาะหรือว่าอะไรที่มันแบบเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมา
แล้วนอกเหนือจากที่เราจะมีพื้นฐานทางด้านการผลิตพลาสติกแล้วเนี่ยเราได้มีการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆด้วยไหมคะในการรณรงค์แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมของเราในครั้งนี้ค่ะ
ครับ นี้จำเป็นต้องมีเลยเพราะว่าในส่วนของวัตถุดิบที่เราจะได้มาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมันไม่ได้ง่ายอ่ะคือ เราอยากใช้แหอวนเราต้องไปทะเลไหมเราต้องไปคุยกับใครเราต้องไปดำน้ำกู้มาเหรอ
อืม อา ค่ะ อืม
หรือว่าเราอยากได้ขวดได้ถุงพลาสติกใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องแบบไปตั้งถังขยะหรือเราจะไป คุยมีหน่วยงานไปคุยมามันคงจะยากมากเลยนะที่จะเริ่ม ทีนี้เราก็ ร่วมมือนะครับเรามีมีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เขา
อืม
ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพื่อที่จะได้
ค่ะ
ไปอุดหนุนกิจกรรมของเขาโดยการเอาวัตถุดิบที่เขารวบรวมเนี่ยมาอย่าง
อืม ค่ะ อา
อี เจ เอฟ เนี่ยเป็นมูลนิธิที่ ดูแลเกี่ยวกับความยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเล เขาก็ จะมีการพูดคุยรณรงค์กับชาวประมงที่อยู่ริมหาดนะครับมันก็เหมือนเป็นด่านสุดท้ายนะในการเก็บกู้ขยะหรือว่าแหอวนที่มันขาดแล้วเนี่ยรวบรวมไว้
อืม ค่ะ
แล้วก็หาคนมามาซื้อ
อื
หาที่ขายให้
มค่ะค่ะ
อ่าแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ไปรับตรงนั้นเนี่ยมาใช้
ไปรับมาอืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่า มันก็ไม่ได้ใช้ง่ายเนอะเพราะว่าแหอวนต่างๆเขาก็มีมีสีมีอะไรของเขาอยู่แล้วเวลาจะใช้เนี่ยมันก็ต้องคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะมันเริ่มต้นด้วยสีฟ้าสีเขียวเนี่ยแล้วจะเอาไปใช้ยังไงต่อหรือว่ามันอาจจะติด
อืม
มีพวกเศษหอยเศษปูติดมาอย่างเงี้ยเราจะแบบจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่ข้อดีก็คือ เราเนี่ย ก็ เปลี่ยนมุมมองในการทำธุรกิจนะครับว่าการ ซี เอส อาร์ หรือว่าการที่เราจะ ดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำหลังจากที่เราได้กำไร
อืม
เรามองไปที่ว่าถ้ามันเป็นการลงทุนของเราล่ะ ใช่ไหมเหมือนกับว่าถ้าเราจะได้วัตถุดิบเนี่ย เราต้องดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมเราไปซื้อสิ่งนี้เงินก็จะกระจายไปให้
ค่ะ
คนในชุมชน
อืม
สิ่งแวดล้อมมันก็ดีขึ้นเพราะพวกเขาช่วยกันดูแลเนี่ยแล้วก็มีเงินของนักธุรกิจไปอุดหนุนและเราเนี่ยก็ได้สิ่งนี้มาเป็นวัตถุดิบในการสร้างสรรค์แทนที่เราจะเอาเงินไปซื้อวัตถุดิบที่มันใหม่เนี่ย
อืม ค่ะ
เราเหมือนเราจ่ายจ่ายค่าวัตถุดิบไปพร้อมๆกับการ ช่วยเหลือไปด้วยเลย
อืมอืมเห็นว่าที่นี่ได้รับรางวัลหลายรางวัลเลยใช่ไหมคะมีรางวัลอะไรที่อยากจะเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ
ครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยเราเรา มักจะได้รางวัลที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์เรื่องการออกแบบซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเงื่อนไขที่ที่อัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งปีหลังๆอาจจะมีเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมอยู่ในนั้นด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอย่างรางวัล Design Excellence Award หรือว่า ดี Mark ซึ่งเพิ่งจะครบ สิบห้า ปีมาปีนี้เองที่ที่ประเทศเราเนี่ยพยายามที่จะจับให้ดีไซเนอร์เขาเขา เหมือนทำงานกันแบบ สร้างชิ้นงานที่มันมีคุณค่าขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราก็ได้รับอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมีรางวัลที่เพิ่งจะมีขึ้นมาในปีที่แล้วคือ Prime Minister Award ที่พูดถึงเรื่อง Circular เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นปีแรกที่ที่ตั้งขึ้นแล้วเราก็ได้ได้รางวัลนี้ซึ่งเป็นรางวัล
ค่ะ อืม
ใหญ่สูงสุดในประเทศนะครับที่เขาจะดูองค์กรทั่วประเทศซึ่ง ในการ จะได้รางวัลนี้เราก็ต้องไปเจอกับบริษัทที่ใหญ่ๆในระดับประเทศหลายๆที่นะครับก็ก็ไปแข่งขันกัน
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราก็ภาคภูมิใจที่เราก็เป็น รายหนึ่งที่ได้รางวัลนี้ด้วย
ค่ะ
นะ
เห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีการส่งออกไปทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ ส่งออกไปกี่ประเทศแล้วคะตอนนี้
ครับ ตอนนี้ถ้าที่นับนับมาก็ร่วมห้าสิบประเทศแล้วครับ
ห้าสิบประเทศ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นส่วนในการแปลงขยะพลาสติกให้กลายเป็นชิ้นงาน แล้วก็สามารถส่งไปขายได้ทั่วโลกทำให้ทั่วโลกได้รู้จักว่าเออเฮ้ยมันสามารถจะเปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นของมีค่าได้นะ เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็ก็รู้สึกดีนะคือรู้สึกว่างานของเราเนี่ยมันมีคุณค่ามากขึ้น
อืม
คือความคิดสร้างสรรค์ของเรามันถูกได้ใช้ประโยชน์ในมุมที่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกอ่ะไม่ได้เป็นประโยชน์แค่ธุรกิจเหมือนแบบ
ค่ะ อืม
โอ้ยคิดของแล้วขายดีไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่านอกจากขายได้แล้วเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของการแบบช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนด้วยแล้วตรงนี้เนี่ยมันมันก็ผมไม่อยากเชิญชวนหลายๆที่ที่เขามองเรื่องสิ่งแวดล้อมว่าเป็นเป็น
อา ค่ะ
option น่ะเป็นทางเลือกอ่ะจริงๆแล้วตอนนี้มันเหมือนเป็นเป็นอะไรที่เขาต้องเตรียมตัวเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยค่อยๆมีข้อกำหนด
ค่ะ อืม
ด้านสิ่งแวดล้อมในการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศว่าจะต้องรีไซเคิลกี่เปอร์เซ็นต์จะต้องอะไรเขาเริ่มตั้งเงื่อนไขแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราธุรกิจเรามันยังไม่พร้อมที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะปรับตัวตรงนั้นเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเราอาจจะเสียโอกาส
เห็นบอกว่าทุกๆหนึ่งกิโลที่นำมาให้กับที่นี่สามารถเป็นส่วนลดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ได้ด้วยครับคือขายเนี่ยขายไม่ได้สักบาทนะแต่เอามาให้ที่นี่เนี่ยก็ซื้อสินค้าเราก็ลดยี่สิบบาท
อ่า อืม
สินค้าหกสิบบาทก็ลดยี่สิบบาทนะ
แต่จริงๆแล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็คืออยากให้คนได้มีส่วนร่วมแหละนะเพราะว่ามันเป็นขยะที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วทิ้งไปก็ไม่รู้ว่าจะไปจบลงที่ไหนอาจจะเป็นลอยอยู่ในทะเลก็ได้
นะ ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับ
แต่เอามาตรงนี้มันจะเป็นรีไซเคิลกลับมาในรูปแบบที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมชมอยู่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการมีส่วนร่วมนะคะอาจจะยังไม่ได้ส่งมาที่นี่แหละอยู่ที่บ้านฉันอยากจะรักโลกรักสิ่งแวดล้อมฉันจะทำยังไงได้บ้างคะ
อืม ครับก็เรื่องพวกนี้มันก็เรียกว่าเวลาที่เราจะใช้อะไรเนี่ยเราก็คิดสักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับว่าโอเคเปิดน้ำใช้ไฟเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สอดคล้องไปกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยเพราะเราก็จะประหยัดไปด้วยประหยัดเงินไปด้วยอันนี้น่าน่าจะดีแล้วก็การวางแผนในการกินอาหารไม่ให้มันเหลือการสั่งอะไรมาหรือว่า
จะประหยัดไปด้วยใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราจะซื้อของที่มันมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยเราก็คิดสักนิดหนึ่งว่า
อืม
จำเป็นไหม
อืม
อย่างเงี้ยหรือถ้าจะซื้อเนี่ยลองมอง option ที่เป็นสินค้ารักโลก
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ก็จะได้ช่วยคนที่พยายามที่จะสร้างสรรค์ของเหล่านี้ให้เขาอยู่ได้ด้วยครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
มานั่งพูดคุยกันตรงนี้ทำให้ได้เห็นเลยนะคะว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเน้นในเรื่องของผลกำไรเพียงอย่างเดียวแต่ความสุขใจอาจจะมาในรูปแบบของการคืนกำไรสู่สังคมก็ได้ขอบคุณคุณใจมากๆขอบคุณค่ะ
อืม ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะทุกธุรกิจนะคะก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อแสวงหาผลกำไร แต่ต้องบอกว่าผู้ประกอบการรายนี้นะคะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของผลกำไรเป็นสิ่งแรก สิ่งที่เขาคำนึงถึงนั่นก็คือการสร้างการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่ผู้ประกอบการ เราเป็นผู้บริโภคเป็นผู้ใช้ เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไปในทางที่ดีได้เช่นเดียวกันค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช้านี้ในช่วงประเด็นสังคม